สวัสดีค่ะ Learn German By Laky ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ข้างนอกกัน วันนี้เราจะ วันนี้เล็กจะไปเดินเดินเล่นเดินป่าสักหน่อยหนึ่งก็เลยเห็นอากาศมาดี เราก็จะมาเรียนเรื่องอากาศนิดนึงนะคะด้า อากาศภาษาเยอรมันว่ายังไงเอ่ย Das Wetter Das Wetter ก็คือแปลว่าอากาศนะคะ อากาศโดยทั่วไป ถ้าเราจะบอกว่าอากาศวันนี้เป็นอย่างไร เราจะพูดภาษาเยอรมันว่ายังไงก็คือ Wie ist das Wetter? Wie ist das Wetter? อากาศเป็นยังไงวันนี้ ถ้ามันร้อนเราก็บอกว่า Das Wetter ist heiß. Das Wetter ist heiß. หรือเราจะเปลี่ยนจาก das Wetter เป็น es แทน เพราะว่า es เป็นเพศกลางนะคะ เราก็บอกว่า Es ist heiß. Es ist heiß. แล้วก็มันเจออะไร มันมีดวงอาทิตย์มันทำให้ร้อนใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์มันขึ้น มันเราก็จะบอกว่าดวงอาทิตย์ก็คือ die Sonne. Die Sonne scheint แดดส่อง แดดทำให้ร้อนใช่ไหมคะ Die Sonne scheint อ่าฮะ แล้วท้องฟ้าเป็นไง ท้องฟ้าคือ der Himmel. Der Himmel ist klar. Klar ก็แปลว่ามันใส มันไม่มีหมอก มีเมฆเลยเหมือนเมื่อเช้า ตอนนี้มันเริ่มจะ สว่างไสวนะคะ Der Himmel ist klar. Es ist heiß. Das Wetter ist gut ก็คือวันนี้อากาศดี gut แปลว่าดีนะคะ Das Wetter ist gut. อีกคำหนึ่งก็คือ Das Wetter ist angenehm oder es ist angenehm ก็แปลว่ามันสบายนะคะอ่าฮะคนไทยน่าจะไม่ค่อยชอบเวลาแดดออกเนอะเพราะว่ามันแดดแดดทำให้ผิว ผิวสวยนะคะ โอเค คลิปหน้าเราเจอกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็เรียนทุกๆวันด้วย Tschüss.